พี่น้องเลยฉันแกงส้มหมูสามชั้นกับกับลูกเขือใส่ผักใส่ซิม ตึงก็ตอดมันพี่น้อง แต่ตอดมันฉันซื้อมาจากลาดตึงมีหมูตอดกันตึงฉันได้ลูกโตมาพี่น้องอืม มาแต่ฉันหน่วยนัดเลวนี่ ไอ้ยา โกรงนัดพี่น้องแกงส้มเลยฉันตักมาจามปูนฉันหน่วยฉัน แกงส้มตึงก็นอกลูกโตอืม ลูกเลย เม็ดเม็ดพี่น้องไม่รู้รอยไหม ไม่ข่าวว่ามาจากใต้ว่าลูกโต อืมกินอย่างเปลือกเลยฉันล้างเลยอืมอืม พี่น้องเออ กลิ่นไม่แรง หวานเลย ลูกเกลือ ผักใส่ซิม อืม ตอดมันซื้อมาแคล หน่อยนะ เป็นแกงแบบเถียง อืม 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 ด้อยลูกโตเนาะ เนาะแกงส้ม <coughs> ข้าวต่างกันเลย สิบอกให้นะ อืม อืมได้เม็ดเม็ดอ่ะอืม ทีนี้เดี๋ยวเอาเลยเดี๋ยว เนี่ยติว่าตั้งแต่มาอยู่พักนะ ลูกโตนี่เม็ดสวยต้องให้ไปซื้อมันนะ แต่ว่ามันมีขายมันมันก็มีแหละมีเม็ดค้ามาขาย เขาว่าเขาทั้งมาจากใต้กัน อืม นอกกับตอดมันข้าวกันข้าวกันหนักหรอก จริงๆก็มีลูกอย่างตัวอันไม่อยากไปเก็บหรอก ไม่ใจ ไม่ใช้เวลา ร้อยได้ลูกโตมา อืม เนาะ ต้องเหนื่อยกว่ากันเดี๋ยวนี้ อืมหวานร้อยอย่างลูกโต หวานจริง <coughs> นานๆได้กิน เก๋ซึ่งก็ว่าหลาใช่ได้เจอมา เจอมา อาฟัก หมัดอาฟัก บางหมัดกะตีฟักห้าสิบบาทสำหรับฉันถือว่าไม่แพงดูปากเนื้อ ตุ้งเลยแต่นี่ อืมโรย ดูนี่ไหนหมูจ้ะ หมูสามชั้นตัวสิบบาทสิบบาท สำหรับหมูสามชั้นตัวเนี่ย ไม่ค่อยเข้ากันจะแล้วเลย กินหวานตอดมันร้อยวะ อืม ตึงแกงส้มก็จิ้มเครื่องเองโอ้ อืม อืมเหนื่อยเหนื่อยมือชัดมากเลย ก็ว่าไปในความโปร่งปร่างเพลงโปร่ง มันจะ อืมไปตักเกงมัน เราไปเติมเกงไหมล่ะ อืม จริงๆ <coughs> ได้ข้าวกันสุดๆคือ ปลาเค็มนะ เดี๋ยวนี้ไม่มีปลาเค็มหรอก มีแต่ปลาทู มีแต่ปลาทูนึ่ง อืม ตอนนี้พอไปเหรอเดี๋ยวแกะลูกโตอยู่อ่ะ อืม เหนื่อยนะ ไปอ่ะ ร้อย